สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับครูแต้วโสภาคอินประเสริฐ จากเครือโรงเรียนมารีวิทย์ในรายวิชา เหตุการณ์โลกปัจจุบัน กับหัวข้อเรื่อง การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ค่ะ มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะครูแต้วจะมาพูดถึงการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ จะพูดเรื่องอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือ ความหมายของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ สาเหตุการปฏิวัติ ความสำคัญของการปฏิวัติ และนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญว่ามีใครบ้าง อันดับแรกนะคะ ความหมายของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะ คงจะหนีไม่พ้นกับบุคคลท่านนี้ค่ะ โยฮันเนส กูเตนเบิร์ก เป็นชาวเยอรมัน ท่านได้ประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์นะคะ เครื่องพิมพ์ดังกล่าวนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกตะวันตก เพราะสามารถนำวิทยาการความรู้ต่างๆไปเผยแพร่ และก็เรียกยุคนี้ว่ายุคการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ประเด็นถัดมานะคะก็คือสาเหตุของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะ ว่ามีสาเหตุปัจจัยอะไรบ้าง ประเด็นแรกค่ะคือการฟื้นฟูศิลปวิทยาการทำให้มนุษย์นั้นมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีอิสระทางความคิด มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะธรรมชาติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สอง การพัฒนาเทคโนโลยีในดินแดนเยอรมันตอนใต้ โดยเฉพาะการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบวิธีเรียงตัวอักษรของกูเตนเบิร์ก ทำให้ความรู้และวิทยาการต่างๆเผยแพร่อย่างกว้างขวาง สาม การสำรวจทางทะเล การติดต่อกับโลกตะวันออก โดยเฉพาะตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา ทำให้อารยธรรมความรู้ต่างๆจากจีน อินเดีย อาหรับ เปอร์เซีย ได้แพร่กระจายมายังในสังคมโลกตะวันตกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ความสำคัญต่อการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะ ทำให้มนุษย์นั้นมีความเชื่อมั่นในสติปัญญาของตนเอง และก็เชื่อมั่นในเหตุผล นำไปสู่การแสวงหาความรู้อย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะ ก่อให้เกิดความรู้และความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการ และทำให้วิทยาศาสตร์กลายเป็นศาสตร์ที่สำคัญโดยเน้นในเรื่องของการศึกษาจากธรรมชาติ ทำให้เกิดการค้นคว้าทดลองนะคะ แสวงหาความรู้และประดิษฐ์สิ่งต่างๆมากมาย ทำให้ชาวตะวันตกมีทัศนคติเป็นนักคิดชอบสังเกต ชอบซักถาม ชอบค้นคว้าทดลอง และก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ถัดมานะคะจะเป็นการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในยุคเริ่มต้น บุคคลท่านแรกที่ได้รับการยกย่องว่ามีคุณูปการสำคัญต่อวงการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ได้แก่ท่านนิโคลัสโคเปอร์นิคัส เป็นชาวโปแลนด์ที่ได้นำความรู้ทางคณิตศาสตร์ มาอธิบายว่าโลกของเรานั้นไม่ได้หยุดนิ่ง และก็ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่มีดาวเคราะห์ดวงอื่นต่างหาก รวมไปถึงโลกนั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทฤษฎีนี้ได้ล้มล้างคำสอนของศาสนาจักรในสมัยกลาง ที่อธิบายว่าโลกนั้นเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเอง การจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ เกิดจากการเสนอทฤษฎีการศึกษาค้นคว้าโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทำให้มีการจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นในประเทศต่างๆ ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด จึงกล่าวได้ว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นยุคแห่งอัจฉริยะ เพราะมีการค้นพบความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นอย่างมากมาย ผลจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะคะทำให้เป็นสาเหตุผลักดัน จนนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นอกจากนั้นการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดยุคภูมิธรรมทำให้ชาวตะวันตกมีความเชื่อมั่นในตนเองด้วยค่ะสำหรับนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญนะคะ ได้แก่นิโคลัสโคเปอร์นิคัสนะคะที่ได้กล่าวว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของสุริยะจักรวาลนะคะ โลกและดาวเคราะห์ต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ บุคคลถัดมานะคะที่เรารู้จักกันดีก็ได้แก่กาลิเลโอกาลิเลอีนะคะ ที่ได้สร้างกล้องโทรทัศน์เพื่อการดูการเคลื่อนไหวของดวงดาว บุคคลถัดมานะคะได้แก่โจฮันเนส แคปเลอร์นะคะ ได้เสนอว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีไม่ใช่วงกลม และบุคคลท่านนี้นะคะเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ เรียกได้ว่าเก่งขั้นเทพ มีการค้นพบแรงดึงดูดและแรงโน้มถ่วงด้วยค่ะ บุคคลถัดมานะคะได้แก่เซอร์ฟรานซิสเบคอนที่มีส่วนในการจัดตั้งราชบัณฑิตยสมาคมแห่งอังกฤษ และบอกว่าวิธีดีต้องเน้นการทดลอง บุคคลสุดท้ายแล้วนะคะได้แก่เรเนเดการ์ตนะคะ ได้ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ มาตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเฉพาะงานทางเลขาคณิตค่ะ มาในถึงช่วงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นั้น เป็นยุคแห่งการใช้เหตุและผล และมีการนำเอาวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ รวมไปถึงมนุษย์เริ่มแสวงหาข้อเท็จจริงจากสิ่งลี้ลับทางธรรมชาติ และยุคนี้เองได้เกิดนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัส คอปเปอร์นิคัส กาลิเลโอ หรือเซอร์ไอแซค นิวตัน สุดท้ายแล้วครูต้าหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้และมีความสุข เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ